<coughs> คุณดราก้อน <laughs> ดราก้อนแมนได้ไหม ผมต้องรู้สึกยังไงครับ แปลว่าสงสัยใช่ไหมล่ะ คำว่าสงสัย ก็คือเหรียญสองด้าน ด้านที่หนึ่งก็คือสงสัย ถ้าหายสงสัยก็แปลว่ามันทะลุด้านไปเงี้ย ทะลุเนี่ยหายสงสัย ก็คือปรัชญานั่นเองครับ วิชาปรัชญาคือวิชา สงสัยนะครับ สงสัยทำไม ฟ้าแลบฟ้าร้องและฟ้าผ่าอย่างเงี้ย ก็มีผู้คนค้นหาว่ามันเพราะนู่นนี่นั่นสารพัดร้อยแปด ถึงทุกวันนี้ก็ตอบไม่หมด มันทำไมถึงฟ้าแลบ นะอย่างมากก็ประจุไฟฟ้าบวกลบในอากาศมันไม่เท่ากัน นะความต่างศักย์มันต่างกัน ก็เลยฟ้าแลบขึ้นมาอยู่แค่นี้ภาษาโลกได้แค่นี้เองถ้าลุง ฟ้าแลบ นั่นคือการผ่องถ่ายพลังงานจาก ฟ้าแลบพลังงานมันจะมาจากอวกาศครับท่าน นะสอดแทรกเข้าไปในชั้นบรรยากาศ ในชั้นบรรยากาศมีความหนาแน่นอยู่ พอเราแทรกปุ๊บมันแทรกด้วยความเร็วสูงมาก ก็เลยทำให้โมเลกุลหรืออะตอมของอากาศมันเบียดอัดกันอย่างรุนแรงเสียงดังเปรี้ยงก็เลยเป็นฟ้าร้องฉา โอเคไหมครับ นั่นแหละครับถ้าอะไรก็ตามไปขวางมันก็กลายเป็นฟ้าผ่าปุ๊บ ฝูงวัวควายมันอยู่กลางทุ่งตายกันทั้งแผงเลยละฮะ10 ตัว 20 ตัวนี่เป็นต้นนั่นคือฟ้าแลบฟ้าร้องฟ้าผ่ายุคสมัยหนึ่งก็มีผู้คนสงสัย นักวิทยาศาสตร์ก็หาวิธีการตอบทุกวันนี้ก็ตอบไม่หมด ต้องเจอลุง ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้นะครับนั่นคือฟ้าแลบมันมาเกิดตรงนั้นนะฮะโอเคดีแล้วที่บอกว่ารู้สึกยังไงก็แปลว่าสงสัย ใฝ่รู้ครับท่าน แล้วคำตอบจะออกมา ถ้าเรื่องของเสียงสงสัยเรื่องเสียงลุงฟังให้เนียนเข้าไว้ครับท่านฟังให้มันสุดขั้วโลกเหนือไปเลยนะครับให้มันสุดเสียงนะครับเช่น แล้วความรู้สึกมันจะเปลี่ยนเองครับผม แล้วมันจะรู้สึกเอง เพราะความรู้สึกมันทดแทนกันและกันไม่ได้ ใครได้คือได้ไม่ได้ก็ยังไม่ได้เมื่อเวลาถูกลุงหงอกเชื่อมโยงให้ก็เชื่อว่าคงจะได้ฟังอีกสัก 2-3 รอบครับท่านก็จะรู้เฮ้ยมันดีจริงเว้ยลุงหงอก thank you very big ประมาณนั้นนะครับโอเคยินดีครับที่ใช้บริการร่วมกันนะครับ